สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายน หัวข้อนี้นะเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปไปจนถึงเดือนมกราก็ยาวๆไปเลยเนาะ ใครเข้ามาดูเร็วก็ประมาณเกือบๆสี่เดือนนะคะ โอเค มาดูกันเลยดีกว่า ขอพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มาชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณจะมีข่าวดีอะไรต้อนรับในช่วงปีใหม่บ้างนะคะ เหตุการณ์บางคนเกิดเร็วเกิดช้านะคะ แตกต่างกันเนาะ มาดูกันนะคะ ใครจะเกิดช่วงไหนก็ตามนั้นมา พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะ โอ้ ใบแรก Splendor นะคะ ความสุขนั่นเองนะ แม่หมอมองว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ บางคนได้ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะ ไปอยู่สถานที่ที่มันสวยขึ้น ดูดีขึ้น อยู่แล้วมีความสุขกายสุขใจมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ แต่บางคนบางท่านนะคะ หันมาดูแลตัวเอง เสื้อผ้าหน้าผม เครื่องแต่งกาย ของหอมแบบนี้นะคะ หันมารักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น ซื้อเสื้อผ้าบ่อยขึ้น ประดับองค์ทรงเครื่องมากขึ้นเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ เรียกว่าใส่ใจกับความสวยความงาม หรือแบบให้ความสุขกับตัวคุณเองอะ ให้ความสุขกับเรือนร่างรูปร่างของรูปร่างหน้าตาของตัวเองอะ มันจะเป็นแบบนั้น นะคะ เอ่อ หันมาดูแลตัวเอง อ่ะ มาดูต่อนะ ใบแรกก็เป็นพลังงานของความสุขไปแล้วนะ มาดูกันต่อ โอ้โห สุดยอดเลย Enlightenment นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่จักระที่สูงที่สุดนะ เป็นไพ่จักระที่สูงที่สุดที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลย นะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จทางด้าน จิตวิญญาณก็ได้นะคะ เอ่อ ถ้าไพ่ใบนี้นะคะ คนราศีตุลลัคนาตุล ฝึกปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานมาต่อเนื่องยาวนาน แม่หมอจะบอกได้เลยว่าจะเกิดปัญญาญาณ ปัญญาการรู้แจ้งเห็นจริง นะคะ หรือเรียกว่าการ รู้แจ้งแทงตลอดทุกสรรพสิ่ง หรือการบรรลุมรรคบรรลุผลบรรลุธรรมแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอ่อ ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่สูงที่สุด คือยิ่งใหญ่ที่สุดต้องบอกอย่างนั้นเลย นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นในเรื่องของทางโลก ในเรื่องของ ไอ คิว สูง อี คิว สูง แบบนี้เป็นต้น กิจการงานประสบความสำเร็จ ความร่ำรวย ร่ำรวยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ร่ำรวยแน่นอนสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งแม่หมอจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันบ่งบอกถึงในเรื่องของอำนาจวาสนาที่กำลังจะส่งผลให้คุณได้รับตำแหน่งยิ่งใหญ่ ตำแหน่งผู้บริหาร ผู้มีอำนาจ ผู้มีอิทธิพล หรือผู้สั่งการ แบบนี้เป็นต้น บางคน อันนี้เราต้องดูพื้นดวงเราด้วยนะคะ ชาวตุลนะคะ บางคนทำเกี่ยวกับได้ตำแหน่งทางด้านการเมือง การบ้านการเมืองแบบนี้เป็นต้น ได้ตำแหน่งสูงๆ ได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญ ได้ตำแหน่งที่มีอิทธิพลน่ะ จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแม่หมอบอกเลยนะว่าดีทั้งทางโลกและทางธรรมเลย แล้วดีสุดๆด้วย แต่จะได้มากขนาดไหนต้องดูพื้นดวง พื้นบารมีของเรานะคะ แต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเขาจะดันคุณไปให้สุดนั่นแหละนะ เท่าที่บุญบารมีของคุณจะส่งผลให้คุณสูงได้ มาดูกันต่อนะ อืม ไพ่ใบนี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ อืม โอ้ จอย นะคะ คือไพ่แห่งความสนุกสนานมาอีกแล้วนะคะ แม่หมอจะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่จะเดินร่วมทางไปกับคุณ คนคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกันกับคุณก็ได้นะคะ ด้วยรูปลักษณ์หน้าตาด้วยเชื้อชาติด้วยศาสนา แต่เดินร่วมกันแล้วลงตัวอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมันเข้ากันได้นะ มันมีความสุข หรือบางคนอายุมากอายุน้อยแบบนี้ก็ได้ แต่มันเป็นอะไรที่มันต้องต่างกันมากๆนะ เอ่อ จะเป็นแบบนั้นแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือบางคนเข้ามาในเรื่องของความรัก หรือบางคนเข้ามาในเรื่องของกัลยาณมิตร หรือเพื่อนก็ได้ เพื่อนร่วมทางก็ได้นะคะ บางครั้งมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นความรักเชิงชู้สาวเสมอไป เพราะบางคนดวงเขาไม่ได้มีคู่ ถ้าดวงไม่ได้มีคู่เนี่ยก็อาจจะเข้ามาเป็นรูปแบบเพื่อนน่ะนะ เพื่อนที่ซื่อสัตย์ เพื่อนที่จริงใจนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็หายากมากๆแล้วนะ อ่า มาดูต่อนะคะ โอ้โห เครื่องหมายโอม ดีมากๆเลย ไพ่เกี่ยวกับจิตวิญญาณมาอีกแล้ว <laughs> นะคะ ไพ่ใบนี้นะ แม่หมอจะบอกว่า มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับพรที่คุณร้องขอ ชาวราศีตุลลัคนาตุลบางคนนะ ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในศีล อยู่ในธรรมนะ เจริญศีลสมาธิและปัญญา ชอบสวดมนต์แบบนี้เป็นต้นนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่า มันจะให้ผลดีกับชีวิตของคุณ เสียงของคุณจะเหมือนแบบมีพลังศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรมักเป็นจริง อย่าไปแช่งใคร ให้พูดในสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับพรด้วย บางคนสวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนขอพรมานานนะ พรนั้นจะสำเร็จผลนะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณร้องขอ องค์พ่อพระพิฆเนศได้ยิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วกำลังประทานพรให้กับคุณแบบนี้ด้วย เนาะ ไพ่ใบนี้เนี่ย แม้แต่น้ำเสียงของคุณนะ น้ำเสียงของคุณก็เหมือนมีมนต์สะกด ใครที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้เสียง การร้องเพลงก็ดีนะคะ หรือการพูดก็ดี นักพากย์ก็ดี แบบนี้ได้นะ เอ่อ ประชาสัมพันธ์ก็ดีนะคะ เสียงของคุณจะไพเราะ จะเป็นช่วงเสียง เสียงมีเสน่ห์มาก ฟังแล้วเหมือนมีมนต์สะกดแบบนี้เป็นต้น แต่อย่าพูดอะไรที่ไม่ดีนะ เออ อย่าพูดอะไรที่ไม่ดีนะคะ ให้พูดแต่สิ่งที่ดีๆเอาไว้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่มงคลนะ เป็นไพ่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นจะได้มีแต่เรื่องความเป็นมงคลและมี มีแต่เรื่องสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแบบนี้เป็นต้น อืม เป็นเหมือนกับว่าพูดอะไรแล้วมีคนรัก คนเชื่อ คนชอบ คนฟัง ฟังในน้ำเสียง ฟังในคำพูดของคุณแบบนี้เป็นต้นนะคะ เขาจะ จะมีเป็นช่วงที่คนจะรับฟังคำพูดของคุณแบบนี้ได้ด้วย โอ้ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา priority นะคะ คุณจะได้รับในเรื่องของสิทธิพิเศษ โอกาสพิเศษนะคะ ที่คนอื่นไม่สามารถที่จะได้รับอย่างคุณเลย บางคนนะเข้าวัดปฏิบัติธรรม คุณจะได้เจอครูบาอาจารย์ที่ให้โอวาทให้คำสั่งสอนทำให้คุณเกิดปัญญา เกิดสติปัญญาแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่บางคนที่อยู่ทางโลก อาจจะได้เข้ารับการอบรมก็ได้นะคะ เอ่อ ถูกคัดเลือกให้ได้รับการอบรม ให้ได้รับการส่งเสริมทางด้านสติทางด้านปัญญานะคะ ให้มาเขาเรียกอะไรนะ ส่งเสริมเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอีกทีนึงอะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับการเปิดโอกาสหรือให้โอกาสได้แสดงผลงานแสดงฝีมือแบบนี้ทำให้เต็มที่นะชาวตุลนะคะ เหมือนกับคุณได้สิทธิ์นั้นๆแล้ว ในขณะที่คนอื่นเขาไม่ได้สิทธิ์เช่นกับเช่นเดียวกับคุณ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม ไพ่ใบนี้ดีนะ มาดูต่อนะคะ โอเค healing นะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นจริงๆ ก่อนหน้านี้นะ ชาวตุลแม่หมอมองว่าอาจจะผิดหวัง เสียใจ ทุกข์กับอะไรบางอย่างก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะ แต่นับจากวันนี้ไปนะคะ ข่าวดีของชาวราศีตุลลัคนาตุลก็คือความสุข การได้เยียวยาจิตใจ การได้ healing แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทำให้คุณเพลิดเพลินกับบางสิ่งบางอย่าง หรือมันมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณเพลิดเพลินกับสิ่งสิ่งนั้นจนทำให้คุณลืมความทุกข์หรือคุณหายเศร้าหายเจ็บหายปวดแบบนี้ก็ได้ด้วย บางคนถ้าเจ็บป่วยนะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็ดีนะ ไพ่ใบนี้นะ มันไม่ว่าสุขภาพกายหรือสุขภาพใจนะ เดี๋ยวมันจะฟื้นฟู มันจะถูกฟื้นฟูแล้วมันจะดีขึ้นนะ ข่าวดีอะไรอีก โอ้โห ไกแดนนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ย คุณมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบล้อม ล้อมรอบ <laughs> ขอโทษ ล้อมรอบนะคะ มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีผู้ใหญ่ให้การเกื้อกูล ให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือและปกป้องคุณ นะคะ เพียงแค่ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ นอบน้อม บูชา กราบไหว้ก็ได้นะคะ แบบนี้เป็นต้น คุณจะได้อะไรดีๆ จากบางครั้งมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น นะ จากเทวดาก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ถ้ามองเห็นก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปเลยนะคะ เราไม่ได้ไปทำอะไรที่หวังไม่ดีไม่ร้ายเพียงแค่เวลาเราเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ย เราเข้าไปขอคำแนะนำ เราเข้าไปขอความรู้แบบนี้เป็นต้นนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะได้แบบ ไม่ยั้งเลยอ่ะ เออ เกี่ยวกับเรื่องความรู้เขาจะถ่ายทอดหรือสิ่งดีๆ หรือให้คำแนะนำดีๆกับคุณแบบนี้เป็นต้น คุณเป็นดวงที่มีเสน่ห์เมตตาต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะ อืม นะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ แล้วชีวิตก็จะได้อะไรดีๆนะ ได้อะไรดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางครั้งได้รับการถ่ายทอดด้วยนะ ได้รับการถ่ายทอดความรู้เคล็ดลับอะไรดีๆ บางอย่างจากผู้ใหญ่ก็ได้ โอ้โห spiritual practice ชาวตุลทำไมไพ่จิตวิญญาณขึ้นมาเยอะนะ นี่ก็สามใบแล้วนะคะ guidance อีกนะ เออ สี่ใบสิเนี่ย เกี่ยวกับไพ่จิตวิญญาณนะ บางคนไปฝึกจิตมาเหรอ เนี่ย ไปฝึกจิตประพฤติปฏิบัติ เกี่ยวกับ ศีลสมาธิและปัญญา แบบนี้เป็นต้น สภาวธรรมจะก้าวหน้ามากๆ อย่างที่บอกแหละ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาใบเดียวจริงๆก็จบแล้วนะคะ มันหมายถึงการบรรลุธรรมนั่นเอง ถ้าใครเจริญวิปัสสนาต่อเนื่องยาวนานมานะคะ ทำต่อมุ่งต่อไปเลยนะ คุณถึงแน่ๆแหละ บางคนถึงแล้วด้วย นะคะ บางคนถึงไปแล้วด้วย แล้วไพ่ spiritual practice ขึ้นมาอีก นะคะ มันบ่งบอกถึงว่าบางคนยังไม่ถึงแต่ก็กำลังเพียรพยายามหรือกำลังฝึกฝนกำลังกำลังพัฒนากำลังปฏิบัติอยู่แบบนี้เป็นต้น กำลังทำอยู่อ่ะ เออ นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสมาธิฝึกจิต แบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คนที่กำลังฝึกอยู่ที่ยังไม่ถึง มรรคผล แม่หมอจะบอกว่าเอ่อจิตคุณจะละเอียดขึ้นมากๆ หรือสภาวะคุณจะละเอียดขึ้นมากๆเลยทีเดียว มันเหมือนกับเป็นการพัฒนาหรือมันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น นะคะ มาดูต่อนะ อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นในส่วนของคนทั้งโลกก็อาจจะได้ไปฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาศักยภาพของตัวเองแบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ ได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมอบรมอะไรบางอย่างเพิ่มเติมก็ได้ มาดูต่อ โอ้ Standard เอ้ยขอโทษ Steadfastness นะคะ แม่หมอขออภัยอ่านผิด อ่า ไพ่ใบนี้นะคะ มันบ่งบอกถึงคุณจะยิ่งใหญ่จริงๆนะ ชาวตุล คุณจะขึ้นที่สูง จะขึ้นตำแหน่งสูง ตำแหน่งใหญ่ อย่างเช่นที่หมอแม่หมอบอกก็แหละ บางคนถ้าเกิดว่าดวงเขามาใหญ่จริงๆนะ ก็ได้เป็นผู้บริหารการบ้านการเมือง เป็นมีตำแหน่งอะรัฐมนตรีหรือเป็นอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่งานของคุณมันไม่ไม่ง่ายนะ คุณต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถของคุณออกมาทั้งหมดเลยนะคะนำมาบริหารกิจการงานหรือแล้วแต่ละคุณอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ คุณต้องต่อสู้เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นและให้มันประสบความสำเร็จแบบนี้เป็นต้น ต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาด้วยนะคะ จะทำอะไรต้องคิดพิเคราะห์ถึงเหตุและผลเนี่ยต้องทุกอย่างเลยนะ เอออย่างที่บอกแหละต้องใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่มากเลยทีเดียว และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือในเรื่องของปัญญานั่นเอง อืม งานจะหนักงานจะเหนื่อยแต่มันถึงเวลาที่ต้องลุยแล้วไงนะคะ เพราะบางคนตำแหน่งมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ช่วงได้ตำแหน่งมาก็มีความสุขนะ แต่ช่วงที่จะบริหารให้มันสำเร็จเนี่ย เออ อันเนี้ยคุณก็ต้องต้องงัดกลยุทธ์ความสามารถหรือวิธีการออกมานะคะ Capacity to love นะคะ คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก่อน ก่อนอันดับอื่น เอาก่อนอันอื่นเลยนะคะ เลือกความสุขให้กับตัวเอง อะไรที่เป็นความสุขคุณเลือกก่อน อะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเอง เลือกตัวเองก่อน เป็นช่วงที่คุณจะรักตัวเองมากนะคะ เอ่อ รักตัวเองมากแล้วการเลือกของคุณแม่หมอมองว่าคุณจะเลือกได้ถูก เลือกในสิ่งที่ใช่ เลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง แบบนี้เป็นต้น มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีนะคะ มาดูซิไพ่ยิปซีจะบอกอะไรนะคะ ข่าวดีของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ข่าวดีรับปีใหม่ สเตรนในเรื่องตำแหน่ง อืม แปดดาบ เอ้ย แปดถ้วย สองดาบ สี่คทา แล้วก็สามดาบ โอเค ไหวไหมชาวตุล <laughs> นะ โอกาสมาสิ่งดีๆมาก็จริง ตำแหน่งมานะคะ ตำแหน่งมา แต่มันเจอของยากไง อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ มันเจอของยาก ถ้าคุณไม่งัดกลยุทธ์ กลเม็ดเด็ดพาย ความรู้ความสามารถประสบการณ์ของคุณออกมานะคะ มันก็มีเกณฑ์นะ ที่ว่าคุณจะต้องปลดละวางหรือต้องปล่อยสิ่งสิ่งนั้นออกไป เช่น ก็คือเรื่องตำแหน่งนั่นแหละนะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ความโชคดีของคุณคือคุณได้แน่นะ คุณได้ขึ้นตำแหน่ง ได้ ได้ความยิ่งใหญ่ได้อะไรแบบเนี้ย แต่จะทำได้อีกหรือเปล่าเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึง อย่างที่บอกคุณต้องใช้ ใช้ ใช้ความสามารถใช้สติปัญญาใช้ปฏิภาณไหวพริบที่ค่อนข้างเยอะมากๆอ่ะ โดยเฉพาะการบริหารงานบางครั้งถ้าเป็นในเรื่องของคนก็คือในเรื่องของความเมตตาอันนี้สำคัญมากๆนะคะ การบริหารงานเนี่ยบางทีเราใช้แต่พระเดชอย่างเดียวไม่ได้เราต้องใช้พระคุณด้วย ใช้ทั้งพระเดชและใช้ทั้งพระคุณ แบบนี้เป็นต้นกิจการงานมันถึงจะดำเนินไปได้อย่างดี เนาะแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นมันมีในเรื่องของแปดถ้วยขึ้นมา หรือว่ามันมีในเรื่องของการ การสละนะหรือการยกเลิกกลางคันนะเข้าใจไหมงานยังไม่สำเร็จผลงานยังไม่สำเร็จแต่คุณ ไม่ไหวแล้ว <laughs> เดินออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางสิ่งบางอย่างมันรู้สึกว่ามันคลุมเครือ มันรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่อึดอัด มันไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ แบบนี้เป็นต้น บางครั้งมันอาจจะไปเกี่ยวกับข้อมูลหรือความรู้ที่มันไม่เพียงพอแบบนี้ก็ได้นะ เออ นะคะ ถึงได้บอกไงว่า <laughs> ต้องสู้สุดฤทธิ์น่ะนะคะ เออมีเกณฑ์มีปัญหา มีสามดาบขึ้นมานะคะ การผิดหวังเสียใจนะกับครอบครัว กับความมั่นคงทางการงาน ความมั่นคงทางครอบครัว แบบนี้เกิดขึ้น บางคนเจอเรื่องแบบนี้ไปแล้วนะคะ เออแล้วหลังจากนี้อย่างที่แม่บอกหมอบอกไปนั่นแหละว่าคุณจะมีความสุขขึ้นนะ มันจะฮีลลิ่งได้ ก่อนหน้านี้บางคนน่ะเจ็บปวดมาแล้วเนี่ยกับเรื่องครอบครัวกับเรื่อง เอ่อธุรกิจการงานนะคะ บางคนก็ลาออกจากงานมานะคะ อย่างที่บอกเดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น นะ อืม บางคนน่ะอยากขึ้นที่สูง อยากได้ตำแหน่งสูงๆ อยากได้ตำแหน่งใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะต้องพร้อมที่จะรับมือกับหลายๆเรื่องด้วยนะคะ อืม ยิ่งสูงยิ่งหนาวอะ เคยเจอไหมอะ เออ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งเหนื่อยนะคะ คุณจะเจอความกดดันรอบด้านมากๆเลยนะ ถ้ายิ่งขึ้นที่สูงอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องแกร่งให้มันมากพอนะคะ เออ ต้องแกร่งให้มันมากพอ มาดูกันต่อนะคะ อ่า เดี๋ยวมันจะคลี่คลายจริงๆ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะไปแสวงหาความสงบสุข <laughs> อาจจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะ ไปบวช เอ่อ มีการปลีกวิเวกจริงๆนะคะ เอ่อ พอหลายๆอย่าง เดี๋ยวพอมันคลี่คลายขึ้น คุณจะหาทางออกได้นะคะ ชาวตุลคุณจะหาทางออกได้ คุณจะแก้ปัญหาได้ เกี่ยว เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน หรืออะไรต่างๆนี่แหละนะ เอ่อ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ ได้เดินทางก็ได้ อืม ได้เดินทางหรือได้หลุดพ้นจากอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆนานาหลายๆอย่าง อย่างที่บอกไปมันจะคลี่คลายนะ โดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานมันจะดีขึ้น อืม คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งก็ได้ เออ เหมือนแบบมันมีไพ่ฮีลลิ่งขึ้นมาใช่ไหมล่ะ เออ นั่นแหละ นะคะ อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง ฮีลลิ่งตัวเอง ฮีลลิ่งจิตใจตัวเอง เดี๋ยวคุณจะกลับมาสดใสโดดเด่น มากกว่าเดิม ต้องบอกอย่างนี้นะ มันมีไพ่ Empress ขึ้นมานะคะ เออ เป็นไพ่ของความสุขสบายนะคะ ชาวตุลไม่ต้องกลัวนะ อะไรที่มันเคยผิดหวังเนี่ย เจ็บปวดมาแล้วอ่ะ เออ ก็ทิ้งมันซะนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับความ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวคุณจะได้รับชัยชนะครั้งใหม่ อืม ได้รับชัยชนะครั้งใหม่ที่มันง่ายกว่าเดิมสบายกว่าเดิม หรือว่าดีกว่าเดิมแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม บางคนผิดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของลูกนะคะ ก่อนหน้านี้แท้งไหมอ่ะ บางคนแท้งได้นะ เออ นะคะ ก่อนหน้านี้บางคนตั้งครรภ์เราก็แท้งไปก็ได้ แต่เดี๋ยวก็อาจจะได้ก็จะได้ท้องใหม่อ่ะ อืม ก็เหมือนการเยียวยารักษาตัวเองก่อน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ที่จะเจอได้นะคะ บางคนเป็นเจอเรื่องงาน บางคนเป็นเจอเรื่อง เรื่องการตั้งครรภ์แบบนี้ก็ได้ เนาะ แล้วเรื่องอะไรอีก อ่ะ ขอพูดอีกที บางคนก็ไปปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปฝึกจิต เออ เบรกตัวเองไปพักหนึ่งแบบนี้ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกนะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุล สี่ดาบ ห้าคทา เจ็ดเหรียญ Wheel of Fortune แล้วก็เจ็ดคทา โอเค ดวงกำลังจะเปลี่ยน สถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ สถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ สิ่งที่ตัวคุณเป็น สิ่งที่ตัวคุณมี มันคือการรอคอย ไม่รู้รอคอยอะไร บางคนรอคอยเงิน รอคอยความสำเร็จ มีเรื่องของการขัดแย้งเกิดขึ้น การทะเลาะกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน ไม่เข้าใจกัน แล้วก็การอยู่แบบนิ่งๆเฉยๆเงียบๆ แบบนี้มันเป็นพลังงานแบบนี้อยู่ในคนคนเดียวกันนะคะ บางช่วงนิ่งก็นิ่ง แต่ปัญหามีไหมปัญหามีความขัดแย้งมันมี แบบนี้เป็นต้น มันเหมือนกับว่าถ้าอยู่ก็อยู่แบบจืดชืด มีปัญหาทะเลาะกันรอคอยอะไรบางอย่างไปวันๆ เดี๋ยวค่อยดูนะว่าสถานการณ์พวกนี้เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวคุณจะกระปี้กระเป๋ากระตือรือร้นมากขึ้น จะลุกมาทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมากขึ้นแบบอาจจะไม่ได้แบบนอนนิ่งๆ นอนเหมือนป่วย แต่บางคนไม่ได้ป่วยนะ แต่นอนเหมือนป่วยเลย มันป่วยใจ <laughs> มันป่วยใจ มันก็เลยอยู่แบบนิ่งๆ แบบเนี้ย แต่เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เออ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทุกอย่างอ่ะ มันเป็นวัฏจักรนะคะ มีขึ้นก็ต้องมีลง มีลงเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มขึ้น แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นณขณะนี้ชาวราศีกุม เอ้ย เอ้ย ราศีตุลลัคนาตุล เดี๋ยวมันจะเหมือนกับว่าอาจจะมีกิจกรรมอะไรมาให้คุณทำก็ได้นะ คือจะต้องลุกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะที่ไม่ได้นอนป่วยนอนนิ่งๆ อะไรแบบเนี้ย เออ บางคนมีชีวิตแบบไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไรมากนักอะ เออ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้ได้นะคะ โอเค มาต่อกันที่ไพ่ทำขวัญ มาดูซิไพ่ทำขวัญจะบอกอะไร ไพ่ทำขวัญจะบอกอะไร งานถนัด ดื้อดึง หาหนทาง ปัญหา โอ้ ผลกระทบ เห็นไหม แม่หมอบอกแล้วมันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คุณกำลังหาทางออก คุณกำลังหาทางออก เกี่ยวกับปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง บ้านแตก ธุรกิจแตก คือทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอะนะ ทะเลาะกับหัวหน้า ทะเลาะกับลูกน้อง ทะเลาะกับได้หมดเลย ผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ปัญหามันเกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นบางครั้งมันเกิดจากการขาดสติ มันเกิดจากการที่ไม่ได้มีเหตุไม่ได้มีผล เอาแต่อารมณ์ล้วนๆนะคะ ปัญหาที่เกิดมันเป็นแบบนั้น คุณตัวคุณเองอ่ะก็ดื้อด้วยนะ คุณก็เป็นคนดื้อแบบนี้เป็นต้นนะ กำลังหาหนทางเดี๋ยวคุณจะเห็นทางออกนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกไปแหละปัญหาอะไรที่เกิดเคยเกิดมาสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลเดี๋ยวมันจะถูกเคลียร์ถูกเปลี่ยนนะ คนที่ทำงานอาจจะได้ลาออกจากงานประจำไปทำงานที่ถนัด อืม อาจจะได้งานงานอิสระนะงานที่คุณถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มาดูต่อนะ รับส่วนบุญ อภิมหาเศรษฐี ว้าว รักแท้ ผู้นำ แล้วก็สัมผัสได้นะเป็นช่วงคุณ sixth sense แรงอยู่แล้วนะ sixth sense แรงตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้ว ใครไปยังไงมายังไงรู้หมดน่ะ คุณเป็นคนที่แบบมองปั๊บเดียวคุณก็รู้ละ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ sixth sense แรง สัมผัสแรงนะคะ เออ สัมผัสได้หมดอะไรดีอะไรไม่ดีรู้หมด แต่จะทำหรือไม่ทำใช่ปะ <laughs> อ่ะ มาดูกันมีไพ่อภิมหาเศรษฐีขึ้น มีเกณฑ์รวยนะ รวยตั้งแต่ใบนี้แล้วนะคะ มีเกณฑ์ร่ำรวยนะ ไพ่ใบนี้ชื่อไพ่อภิมหาเศรษฐีเลยนะ แต่มันขึ้นอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคน อย่างที่แม่หมอบอกอะแต่ว่าบุญกุศลนี่ก็ติดกับไพ่บุญกุศลไหมนะคะ แต่บุญกุศลจะส่งผลให้คุณได้รวยที่สุดเท่าที่คุณเคยสร้างความดีมา ทุกอย่างจำไว้นะ ถ้ามันจะมีเหตุผลได้อะมันต้องสร้างเหตุไว้ก่อนนะ สร้างเหตุไว้ก่อน ผลมันถึงจะปรากฏ ถ้าเราไม่เคยสร้างเหตุไว้เลย เหตุคืออะไรอ่ะ คือการทำทาน การบริจาค แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเราไม่เคยบริจาคทาน ไม่เคยสร้างทานบารมีมาเลยเนี่ย มันคือเหตุ ผลจะเกิดไหม มันก็คือไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสิ่งนี้เนี่ย สิ่งที่คุณเคยสร้างเหตุไว้เนาะ ทานบารมีกำลังจะส่งผลให้คุณร่ำรวย มีเงินมีทอง มีกินมีใช้สุขสบาย แบบนี้เป็นต้นนะคะ เออบางคนนี่นี่คนที่ถ้าเกิดว่าแท้งไปนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีลูกอีกนะคะ เออ มีเกณฑ์บางคนหาหนทางที่จะตั้งครรภ์อีกรอบหนึ่ง แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมี หรืออีกมุมหนึ่งนะ คุณอาจจะเจอคนเข้ามาดูแลคุณก็ได้ <laughs> ได้คู่ได้คู่รวยไงเออได้คู่รวยเข้ามาดูแลเออเป็นก็เป็นแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ นะไพ่ใบนี้คือไพ่ผู้นำนะก็คือการได้ขึ้นตำแหน่งได้เป็นผู้นำแหละอย่างที่แม่หมอบอกแหละนะอย่างชาวราศีตุลลัคนาตุลมันต้องตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น <laughs> เพราะมันขึ้นมาตั้งแต่ใบนี้แล้วแต่ความสามารถของคุณน่ะอันเนี้ย ถ้าเราได้ตำแหน่งยิ่งใหญ่แต่ เราต้องดูความขีดความสามารถเราด้วยถ้าขีดความสามารถเราไม่ถึงเราต้องเร่งพัฒนาศักยภาพของเรานะให้เหมาะสมกับตำแหน่งนั้นๆแต่ถ้าเราไม่ได้พัฒนาศักยภาพให้เหมาะกับตำแหน่งนั้นๆนะแม่หมอบอกเลยมันจะเป็นแบบไพ่ใบแปดถ้วยก็คือการเลิกกลางคัน นะคะยังทำไม่สำเร็จเลยมันไปต่อไม่ไหวแล้วก็ต้อง ลาจากกันไป แบบนี้เป็นต้น ถึงไหนแล้วอ่ะมาอีกห้าใบสำหรับไพ่สำรับนี้นะคะมา ข่าวดีต้อนรับปีใหม่ ปกปักรักษาโอพิเศษนะคะโอ้สื่อสาร อันนี้สัมผัสได้นี้สื่อสาร เซนแรงมากเลยงานใหญ่ แล้วก็ปกปิด ใครปกปิดคุณไม่ได้เลยนะจะบอกให้รู้ตุลนี่จะรู้หมดเลยใครโกหกก็ไม่ได้ความลับนี่ก็จะไปรู้ของชาวบ้านเขานะคะใครปกปิดเรื่องอะไรไม่ได้เลยรู้หมดนี่จะเป็นแบบนั้นเลย มีเกณฑ์ได้งานใหญ่เห็นไหมก็บอกแล้วว่าอย่างชาวราศีตุลมันต้องของใหญ่ๆเท่านั้นบิ๊กบิ๊กเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะเออแต่เราจะทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็จะย้ำแบบนี้อ่ะมาดูกันชาวตุลตอนนี้มันเหมือนกับว่าเวลาบุญกุศลส่งผลหรือบุญให้ผลเนี่ยคุณคุณมีบุญอะปกป้องคุ้มครองรักษาหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะไพ่ใบนี้เป็นเป็นไพ่เอ่ออะไรนะศาลพระภูมิ ไม่รู้ว่าที่บ้านคุณมีศาลพระภูมิหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรสิ่งที่แม่หมอเห็นมันคือเจ้าที่เจ้าที่ที่บ้าน หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณนับถือก็ได้นะปกปักรักษาคุณอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วคุณเป็นคนที่สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เร็วด้วยเนี่ยมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะช่วงนี้เนี่ยไปไหนมาไหนแม่หมอมองว่าคุณนะคุณปลอดภัยแล้วแล้วมันมี มันมีพลังบุญมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีเรื่องแบบเนี้ย ปกปักรักษาคุณอยู่แต่อีกมุมหนึ่งคุณจะสัมผัสได้เร็วมากๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ผีนะ ไม่ใช่ผีหรือว่าวิญญาณระดับต่ำๆล่างๆนะเปรตอสุรกายอันเนี้ยแต่คุณจะสื่อกับพวกเทพอืมชาวตุลน่ะคุณจะสื่อกับพวกเทพบางคนเห็นเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นเจ้าที่ อย่างเงี้ยได้ด้วย นะเออมันจะมีการสื่อสารพิเศษที่ที่รวดเร็วมาที่รวดเร็ว ไม่เหมือนคนอื่นนะ เพราะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วเจริญปฏิบัติปฏิบัติวิปัสสนา หรือคนทำสมาธิอ่ะเนี่ยไม่แปลกที่ขึ้นไพ่ใบนี้มาจะเห็นเร็วมาก แต่ถ้าคนปกติที่ไม่ได้มีศีลมีธรรมนะ แม่หมอมองว่าก็อาจจะสื่อได้บ้างแต่แค่เป็นสัมผัสสัมผัส แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เห็นน่ะ เข้าใจปะอาจจะไม่ได้เห็นน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก คนฝึกสมาธิหรือคนเจริญวิปัสสนาเนี่ย จะจะมองเห็นจะสัมผัสได้อาจจะมีหูทิพตาทิพแบบนี้ด้วย นะคะ อืมมีเกณฑ์ได้งานใหญ่เอาพูดไปแล้วนี่นะอ่ะมาต่อกันที่ไพ่นางฟ้าและการปิดท้ายห้าใบนะ มาดูซิว่าไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรนะคะ อืม ข่าวดีต้อนรับปีใหม่นะคะ โอ้โห New Career เอ่อ New Home Healing มาอีกแล้วนะคะ Spring แล้วก็ Winter โอเคคำอธิษฐานประสบความสำเร็จทุกฤดูเลยนะคะ อ่ะ ทุกฤดูกาล อย่างที่บอกแหละคำอธิษฐานคำขอพรช่วงนี้อยากขออะไรขอ นะ ประสบความสำเร็จแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้ดั่งหวังดั่งปรารถนา แต่ทุกอย่างต้องไม่เกินกรรมนะ บางคนขอเกินไปอ่ะ ขอรางวัลที่หนึ่งแบบ หกสิบล้านอย่างเงี้ย บางครั้งถ้ามันเกินกรรมมันก็ไม่ได้จะเป็นจริงได้นะ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ อ่ะ มีเกณฑ์ได้งานใหม่ได้ธุรกิจใหม่ตำแหน่งใหม่ ใบแรกก็อย่างที่พูดไปแล้วเนาะนะคะ แล้วก็จะเหมือนช่วงนี้เด่นด้วย เด่นนะ เด่นเป็นสง่าเลย สดใสนะคะ สดใสสวยงามมากๆ มีเสน่ห์ด้วยนะ มีเกณฑ์ได้ย้าย New Home อะได้ย้ายบ้านจริงนะ บ้านใหม่ บ้านใหม่ งานใหม่ ธุรกิจใหม่ เออ healing เนี่ยก็คือเหมือนเดิมนะ เจ็บป่วยก็จะหาย เออสภาพจิตใจมันจะฟื้นฟู มันจะดีขึ้นนะ อย่างที่บอกแหละพลังงานแห่งความสุขมันขึ้นนะ ความสุขก็จะมีมากขึ้น โอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ